รักแท้รักคืออะไร ตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่งก็ดูสวยดี รักที่นามสกุลรักยี่ห้อรถยนต์รักเพราะว่าไม่จนมีสตังค์ให้จ่ายไหนอะจ๊ะไหนขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยได้ไหม Hello hello everyone my name is เด้งเด้งอยู่เขาเขียวเด้อไหนอะไรสดหล่ะอุ๊ยอุ๊ยซื้อขนมมาฝากเด้งเด้งหน่อยสิเด้งเด้งก็อยากกินบิงซูแล้วเด้งเด้งก็อยากกินขนมขาไก่ด้วยอะขนมขาไก่อะแล้วพี่โตแต่พี่โตจะมีอะไรมาฝากเด้งเด้ง ไม่มีเลยเหรอ อ่ะเด้งเด้งประมูลพี่โต๊ดประมูลพี่โต๊ด350จ้ะกวาดบ้านทำสวนล้างอัดฉีดพี่โต๊ดทำได้หมดเลยจ้ะพี่โต๊ดกี่ของเด้งเด้งเก่งมากไปเลยไปหาเงินมาเลี้ยงดูเด้งเด้งเดี๋ยวนี้เลยนะพี่โต๊ดกี่เขาไม่เอาอะไรมาฝากเด้งเด้งเลยเหรอก็ไม่รู้หรอกว่าเด้งหิวเนี่ยเด้งได้กลิ่นนะกินส้มตำปลาร้ามาใช่ไหมเนี่ย เด้งได้กลิ่นนะปลาดุกย่างหรือเปล่าฮะพี่โต๊ดเป็นตอนๆเลยนะปลาร้าเนี่ยโอ้ยแม่จ๋า